โดนคามือเลย ดึงไปคามือเลย ฮะ เสือตองนะโอ้ โอ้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 ออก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  โดนโดน โดนแล้ว โดนโดน เล่นในหมดนะ โดนแล้วนะ อะไรก็ได้ โดนโดนโดนแล้วนะ โดนแล้วโดนแล้วนะ โอ้เกี่ยว
คือแบบ
ไป
ดับโปรอ่ะคือมาแบบ4-5 โมงเย็นน่ะ ให้แบบว่าเด็กฝึกก็มาแต่เช้า มาถึงกินข้าวกันเลย
สวัสดีนะ มิตรรักนักตกปลาทุกๆท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันนะอีกแล้วกับช่องโคตรหมานเหมือนเดิมๆทุกๆครั้งนะครับก็วันนี้เราจะไปกันที่บ่ออ่อนนุช Fishing Park นะครับบ่ออ่อนนุชเนี่ยนะครับค่าคัน400 บาท นะครับได้ปลาออก1กิโล นะฮะแต่ถ้าเกินจาก1กิโลเนี่ยคือต้องจ่ายเงินซื้อออกนะครับ ก็เป็นบ่อที่ลงปลาทุกอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์ละ100 โล นะลงให้ตกทุกอาทิตย์แต่ก็ปลาเก่าก็ค้างอยู่ในนั้นตลอดนะครับ ก็พอดีเพื่อนบอกมาว่าช่วงนี้ปลาในบ่อกินยากนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะกินยากจริงๆหรือเปล่า นะ ลุยกันดีกว่านะ มาถึงบ่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:15 น.นะครับรถแป๊บเดียว <laughs> 10 นาทีจากบ้านก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าเป็นไงบ้างนะ ก็เดี๋ยว เช้าก็ใช้เหยื่อใหญ่ๆไปเลยนะ มันใช้3ทางแล้วอันนี้ตั้งแต่งานตกบุฟเฟ่กับพงกันนะครับเหยื่อมันก็เสียบคาไว้ใส่กาวไว้นะครับ ก็เผื่อว่าเป็นเป้าใหญ่ๆนะ เผื่อปลาจะสนใจนะครับ คันก็เหมือนเดิมนะครับโคอิโมชั่นกับรอกชุดเดิมแต่ว่าสายจริงๆเนี่ยเรามา บ่อตกเล่นนะใช้ 0.8 ก็พอนะครับ แต่ว่า พอดีว่า สายผม 0.8 ผมหมดนะจะต้องรอร้านเปิดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ P1 นี่แหละที่ใช้ตกช่อนนั่นแหละเล่นไปก่อน ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการดีดเหยื่อหนักๆนะครับคันนี้ นะแต่ว่า เนี่ยหัว10 กรัมนะ <laughs> คือเรามาเล่นแบบ เล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่าขี้เกียจพกเยอะ โดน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 กัดโดนกัด ดูหางดิหางเหยื่อ ใส่3ทางเนี่ยกัดไม่เข้าวะ นะมีอยู่2คนนะครับในบ่อ <laughs> โดนแล้วโดนแล้วนะฮะ โอ้เกี่ยวยี่สกนะฮะ โอ้ย ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้ไม่ได้เกี่ยวนะเต็มปากเลยนะครับ ค่อยๆเล่น <laughs> ให้น้องยอมกันนะครับอ๋อ เต็มปากนะฮะ ยอมยังเหนือยัง ตาบอดปะเนี่ยเราอะ อ๋อ แต้มแรกไม่ใช่กระพงนะ อุ้ย ก็จะเป็น ตะเพียนนะครับไซส์ใหญ่ ก็จะปล่อย อ้วนมากนะฮะ ก็ใหญ่ไปนะครับพี่หนึ่งเราบ่อตกเล่นนะ แต่ไม่แน่ก็อาจจะใช้ไปทั้งวันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มา หวังงาน แบบว่าเอาปลากลับอยู่แล้วนะ เล่นแบบ อะไรก็ได้โอ้ยโดนแล้วนะ กินสถานมือเลยนะครับ เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะต้องเลี้ยงไว้ก่อนนะ ไซส์แบบเล็กมากนะครับ ประมาณสัก6 ขีดปลาเล็กครับ7 ขีด6 ขีดเองนะ พี่คนนู้นเขาเล่น popper นะครับ เล่นในหมดนะ โดนแล้วนะ อุ้ยหลุด นะ ดูดไปเลยนะครับ คามือเลยเมื่อกี้นะครับกำลังยกกระพงอยู่ คุยกับพี่เขาอยู่นะเมื่อกี้ เคาะมานะ กระชากมือไปแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้แรงดีนะครับ ยกขึ้นเลย อุ๊ย โอ้ยขาด นั่นไง ขาดครับ ช็อคผมใช้แค่20 ปอนด์นะ ไม่ได้ฟูโรด้วย ขาดนะครับ จังหวะจะยกนะ โดนแล้วนะครับ ครับ โอ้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  คดีนะครับคันแก๊ปนะ ถ่ายรูปสักหน่อยนะ ปลาเริ่มเงียบนะครับ สายแล้วนะ นี่เห็นนี่ปลาใหม่ที่เพิ่งลงนี่ขึ้นมาตัวเดียวเองนะครับตัวเลี่ยมๆตัวเลี่ยมๆแล้วก็มีไซส์นะ ตอนนั้นเห็นไป6-7 ขีดทั้งนั้นเลยนะที่ขึ้นมา แล้วก็ปลาเก่าแผลเต็มตัว โดน
โอ้บอกแล้วปลายาง มีปลายางฮะ
เออก็เดี๋ยวแหละ โอ เคขอบคุณครับ
เฮ้ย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 
โอ้
ปลายางเว้ยเฮ้ย
ยังไม่มีรูปเลยวะ นะย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาเดินหาตัวเลาะขอบฝั่งนี้นะ โอ้ เริ่มกินยากนะครับ อู้หลุด กินใกล้ๆเลยครับ ตอนแรกนึกว่า เก่งมือรอว่าใช่ปลาหรือเปล่าพอถือคันเฉยๆโอ้คันงงเลย นะครับก็ พักเที่ยงนะกินข้าวก่อน นะแล้วเดี๋ยวบ่ายว่ากันใหม่นะ ที่นี่มีข้าวขายหมดนะครับจะกินอะไรแต่เป็นฮาลาล นะครับหมูไม่มีนะแต่มีทุกอย่าง
ทุกอย่าง จะพูดด้วยทุกอย่างไม่ได้ครับเพราะไม่มีหมู
ไม่มีหมู
เพราะอิสลามเขาเป็นอิสลาม
นะ ก็เป็นร้านอิสลามนะครับใครที่เป็นอิสลามก็มากินได้นะ
สั่งหมูโดนกระทืบไปนะผมบอกให้ ไม่อิสลามก็กินได้ต้องบอกงี้
ไม่โดน <laughs> นะแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอนบ่ายนะครับว่าจะหมานไหมนะจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็ รอบบ่ายนะครับเดี๋ยวไล่มาเล่นกระดี่ดูนะเพราะว่าแดดออกแรง นะจังหวะที่กระดี่โรยขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีปิ๊บๆๆนะครับ สะท้อนกับแสงแดด เผื่อว่าจะหลอกล่อปลาได้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นปลายางใบสปินนะครับ ปลายางยีโต้นะหัวจิก7 กรัมนะครับ มาลองดูนะเผื่อว่าปลามันจะกัด โดน โดนแล้ว ขากล้องเลย อีโต้อีโต้ โดนแล้วนะฮะ โอ้โอ้ยขาดเฮีย
นี่บ้าหรือเปล่า
ขาดเลย
ฮะ
เฮียหัวจิกไปสปิน ก็ ไปสปินไปแล้วนะครับก็ต้องใช้เป็นหัวจิก5 กรัมแล้วก็ ปลายางสีที่มันเหมือนตัวแรกที่ขาดไปนะ จะเปลี่ยนดูนะครับ ใช้หน้าเปลี่ยนเป็น30เลยนะ เพราะว่าไม่อยากให้ขาดอีกแล้วนะครับเสียโอกาส เนี่ยปลากระพงนี่ นี่ นี่ไงโดนเลย คง โอ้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 ยออก เปิดกล้องอยู่ด้วย
อ๋อนี่เฮ้ยที่เดียวผมตีเกลียวแล้ว
นะ
มีตรง นี่
โอ้ยออกรัวๆเลย เกี่ยวมั้งน่าจะเกี่ยวตัว
เกี่ยวตัวปะ เกี่ยวหลังไม่ใช่เกี่ยวหาง
เกี่ยวหลัง
ตัวใหญ่เอาหลุด
อุ้ยนั่นไง <laughs> ตัวใหญ่ด้วย เห็นมันอยู่ตรงนี้พอดีตวัดแม่งเลย
ไอ้เรื่องคอแล้วนะคอยาว
โดนอีกแล้ว
โอ้โหโดนเยอะอะไรวะ
ให้อยู่ให้อยู่วัดซ้ำวัดซ้ำ
ยกแม่งเลย
ยกแม่งเลย เดี๋ยวหาตัวต่อนะครับ หาตัวกันต่อยังมีเวลาอยู่อีกนะ กำลังใช้พยางเหมือนเดิมนะครับ เพราะวันนี้ดูทรงละ ไม่เอาอย่างอื่นนะ แม่งกินแต่พยางสีตองเนี่ยอะไรก็ได้สีตองก็ดีสีตองก็ได้นะครับ พยางสีตองอะไรเงี้ยนะ คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับเพราะว่าปลาค่อนข้างกินยากนะ ถ้าไล่สีไม่เจอนะครับ โดนอีกแล้ว ตาลโดนอีกแล้ว นะ นะเขียวตองนะ เขียวตองนะครับนะหลุดนะ เนี่ยนะครับ กัดดีมากเขียวตองนะ อะไร แม่งโคตรเจ๋งอะนะ เขียวตองนะ งานกระพงที่ต้องสีนี้นะครับ ไล่ไปนะครับ หาตัวปลาให้เจอซึ่งตอนนี้รู้แล้วว่ามันกินสีอะไรกินกี่กรัมเนี่ยโดนอีกแล้วไปกี่ขั้นสะบัดเลยนะ หลังจากนี้ก็จะเดินคลองยาวๆนะครับ จะไม่ได้เข้าบ่ออะไรแล้วประมาณสัก2 เดือนนะ เนี่ยตาแล้วพี่ก็โดนอย่างนั้นอ่ะ พี่ก็โดนอย่างนั้นอ่ะ ปลามันกัดอยู่ฝั่งนี้แหละ ว่าเริ่มมากัดดีแล้วนะฮะ สีเขียวตองนะ ต้องเขียวตอง ใช้อื่นแล้วแม่งไม่แดก ก็ไล่เก็บไล่หาไปเรื่อยนะครับ โดนเลยโอ้โห ที่ตีไปลงปุ๊บแม่งดูดเลย วางซ้ำอีกที โหลงไปปุ๊บดูดเลยอะ เข้าคอเลยอะ
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้ใจเย็นลูก
ฮะ
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด ไม่เป็นไรช็อค30ไม่กลัวอยู่แล้ว มีไซส์แล้วเนี่ยมีไซส์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นให้มันเหนื่อยกัน เหนื่อยละ โอ้ ยกเลย อุ้ยใช้สวยตัวเนี้ย โลกว่า นะครับกินเขียวตองนะ เขียวตองเท่านั้น <laughs> กินแต่เขียวตองจริง พอแล้วอะไรอะไรก็เสร็จปลายางนะครับ <laughs> ซ่อมแล้วซ่อมอีกก็เหลือตัวเดียวนะ สีนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาเหยื่อมากมายนะครับ ทุกบ่อหาสีมันให้เจอนะครับปลายางเอาหมดนะ ปลายางกาแลนนะเพราะ action มัน ยังไงมันก็ออกดีกว่านะครับเหยื่อพวกตัวอื่นนะ หรือแล้วแต่ก็อาจจะมีบ่อที่กัดแม่งแต่ปักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็กินปลายางนะครับ น้ำเช้าก็ถึงใช้กันแต่ปลายางนะ พอบอกแล้วอะไรอะไรก็เสร็จปลายางนะครับ ผมยังเชื่ออยู่นะตกกระพงบ่อไหนแม่งก็กินดีปลายาง เนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกนะเดี๋ยว นั่นแหละ เพราะว่าเราใจก็อยากจะใช้เหยื่ออื่นนะครับเล่นปองเล่นปักเล่นกระดี่แต่มันไม่เอานะ ก็ต้องใช้อะไรที่มันกินนะ พอไล่เจอสีแล้วก็กินอยู่สีเดียวจริงๆนะครับ เห็นไหมนะครับนี่คือปลายางสีเขียวตอง นี่นะตาลนี่นั่งแบบตีน้ำเปล่ามาทั้งวันนะ
นั่งกินเคาะปักนั่งเคาะปักคอได้อยู่นาน
คอปักคอกระดี่มาทั้งวันนะไม่โดนนะผมเอา
เออปลายาง
เหยื่อปลายางซิลพิวสีตองให้นะโดนเลยนะตีไปไม่กี่ไม้ ฮะ รอดเลยนะ ฮะ นะครับในวันที่มันกินนะมันจะกินสีที่แบบว่า กินอยู่อย่างนั้นนะครับสีอื่นลงไปไม่เอานะไม่แลไม่ใช้ตามอง จะกินแม่งอยู่สีเดียวนั่นแหละ นี่คือกระพงนะครับ ไม่เหมือนปลาช่อนนะปลาช่อนนี่อะไรก็กินนะ ขอให้ผ่านหน้าเหอะ กัดหมดแหละ แต่กระพงนี่สีสำคัญนะครับ ทั้งสีทั้งแอคนะ
นี่มันกิน
บอกแล้วบอกแล้วว่ามันกิน สีเขียวตอง กัดอยู่แล้วมันกัดแต่สีเขียวตองอะ โดนคามือเลย ดึงไปคามือเลย ฮะ เขียวตองนะครับ ดึงไปคามือเลย ฮะ อาจารย์ ดึงไปคามือเลยนะครับ นะอย่าให้กระโดดนะกดไปคันไว้นะ ดึงไปคามือเลยนะ30 ปอนด์แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเราเล่นได้ ยอมยัง ยอมแล้วนะ กระโดดเลยนะ เห็นไหม เขียวตองนะครับ ยังกัดดีอยู่นะ โดนอีกแล้วนะฮะ กี่ตัวแล้ว <laughs> 8 ตัวแล้วมั้งนะ สีเดิมนะครับคือซ่อมจน มันเกิดรอยเบิร์นแล้วนะ เห็นนะรอยไหม้จากการใช้ไฟแช็กหล่นนะ5 ตัวแล้วมันเตือนตัวเนี้ยนะ โดนเลยนะ ปิดกล้องแป๊บเดียวเองนะกล้องร้อนนะครับ หางชมพู ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้ ทุกคน ปลาเก่านะฮะ โลกว่า
ไม่สูงอ่ะนะเอาไว้ก็ทาง
ไว้นั้นก็ได้ยังไม่เก็บหรอก เห็นไหมเต็มปากนะ ก็มีผู้ร่วมชะตากรรมมาอีกคนหนึ่งนะครับ
คือแบบ
ไป
ดับโปอ่ะคือมาแบบ4-5 โมงเย็นน่ะ ให้แบบว่าเด็กฝึกเข้ามาแต่เช้า มาถึงกินข้าวก่อนเลย ตกง่ายพงกัดง่าย
เดี๋ยวก็รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็รู้
กัดง่าย
ก็บางพันก็มาก็บ่าย 3กว่าแล้วนะครับจะ4 โมงอยู่แล้วนะ ก็ ยังขยันจะมานะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าบังวันนี้จะมาทำคอนเทนต์อะไรนะ ส่วนเราก็ มาลุยต่อนะ
กัดอยู่
อะไร
ต้องตามมากัดไง เรียกตามมากัด
วันนี้ก็ ค่อนข้างกัดดีก็คือปลายางนะ กัดกระจุยกระจายกัดทั้งวันนะปลายาง นะครับ ก็ กระดี่ลงกระดี่ไปบ้างเล็กน้อยนะแต่หลักๆคือปลายางแล้วเดี๋ยวตอนสักรอแดดซาๆหน่อยนะร่มๆหน่อยเดี๋ยวจะมาเริ่มเล่น กระดี่เล่นปลั๊กเล่น popper นะครับ พี่มีอาหารเม็ดไหมให้เพื่อนผมเกี่ยวสักเม็ดหนึ่ง เฮ้ยโดนแล้วพูดปุ๊บโดนแล้วเว้ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
กำลังแซวแล้วแบบขออาหารเม็ดที่เขามาเกี่ยวให้ ประเด็นเปล่า <laughs> เฮ้ย เมื่อก่อนนะบัง ตรงเนี้ยริมเนี่ยแม่งอยู่โคตรเยอะเลยป่า นี่โดนเลย เนี่ย บัง โอ้ยหลุด <laughs> นะครับจบแล้วนะ กับทริป ทิ้งทวนนะ ก่อนที่จะเดินคลองยาวๆนะครับเพราะว่า มีภารกิจต้องทำนะเลี้ยงแมวนะแมวมันเพิ่งเกิดนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ยากนะครับกว่าจะไล่เจอไล่สีเจอนี่ก็เกือบเที่ยง นะพอไล่เจอปุ๊บมันกัดสีนั้นอย่างเดียวทั้งวัน นะสีอื่นมันไม่เอาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นกระดี่ไม่ว่าจะ กอปลายางสีไหนไม่เอา เอาอยู่สีเขียวตองอย่างเดียว นะและหางชมพูด้วย นะครับมันกัดอยู่อย่างเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ยากวันหนึ่งนะครับสำหรับบ่อตกเล่น ใครที่อยากลองนะครับมาลองกันได้นะที่บ่ออ่อนนุช Fishing Park นะ เดี๋ยวเข้ามานะจ่ายค่าคันตกเลยนะครับจริงๆ 7 โมงก็เข้ามาตกได้แล้วนะ เขาไม่ได้ปิดประตูไม่ได้ห้ามอะไรนะครับยิงยาวได้ยัน 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นได้เลย ก็ใครอยากลองวิชานะครับ มาเคาะปลั๊กมาเล่น popper มาลองเหยื่ออะไรที่เราไม่เคยใช้หรือว่ามือใหม่ที่ไม่เคยตกกระพงเลยนะอยากจะลองอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะมาลองได้ที่นี่นะครับ จะได้แบบไม่ต้องเขินนะไปแบบเวลาไปบุฟเฟ่ต์นะใช้นู่นไม่เป็นใช้นี่ไม่เป็น เพื่อนๆที่อยู่ในบ่อตกเล่นนะครับถามเขาได้หมดนะ ผมมั่นใจว่าเขาไม่มีใครกักความรู้นะ ถามมันว่าพี่เหยื่อนี้เล่นยังไงเหยื่อนี้เล่นแบบไหนต้องทำยังไงนะเพื่อที่จะได้ตัว นะครับ ก็ต้องลองดูนะกระพงเป็นอีกหนึ่งกีฬาหนึ่งเกมตกปลาที่สนุก นะในการเย่อในการไล่เหยื่อในการหาเหยื่อจะต่างไปกับช่อนเลยนะครับจะคนละเรื่องกับปลาช่อนนะคนละ feel กันเลย ก็ใครอยากมาลองก็มาลองได้ที่นี่นะอ่อนนุช Fishing Park นะครับบรรยากาศดีนะ มีซุ้มนั่งนะครับ มีซุ้มนั่งนะ เอาเก้าอี้ลากออกมานั่งขอบบ่อก็ได้หรือใครจะเอาร่มมาปักติดขอบบ่อก็ได้ ก็บรรยากาศดีอีกบ่อหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้ลองมานะตอนนี้ค่าคัน 400 นะครับมันจะขึ้นจากปกติเพราะว่าเจ้าของบ่อบอกว่าปลาแพงนะครับตอนนี้ถ้าไม่ขึ้นก็อยู่ไม่ได้ ก็คนค่อนข้างมาตกน้อยวันนี้ที่เห็นนะครับช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยมีอยู่กันอยู่3คนเนี่ยแหละนะแล้วก็คนทยอยมาช่วงบ่ายอีกสัก 6-7 คน นะรวมๆแล้วไม่เกิน10นะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ถือว่าคนน้อยนะครับไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะคนเยอะนะ แล้วพบกันใหม่นะครับว่าทริปหน้าจะพาไปคลองไหนตอนนี้พักบ่อแล้วนะไปคลองนะครับ คลิปนี้นะก็ ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะโคตรหมาน Channel สวัสดีครับ